แจ้งอยู่เนาะ
อืม เอา
โอเคพี่น้องจะได้เห็นดี กินข้าวกับหยังขวะ <laughs> ญาติพี่น้อง
กินข้าวกับตับ
กินข้าวหรือยัง ทางบุ่มเนาะ
ตั้งลงมันของเจ้า
อ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกมุมโลกก็อยู่ดีแมงเบิดทุกคู่ทุกคน จะจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะไปกินข้าวแรงน้ำปลาลุงเด้อน้ำตาลลำไย
เฮา
อืม
เอา
ไอคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเพิ่นเลยไหม <laughs> ลงเรื่อยนี่
สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ ครัว อหย่าง
ม้าหมู
หมาหมูแจ่ว
อืม
นี่ส้มปลาตอน
ส้มปลา บูนก่อนบ่
บ่
อืมแข็งได้
บ่ บ่อุ่นมาเจนั่นแล้วกด
อืม แล้วใช่คุณมันไกลเลยเหรอ
ไปใส่น้ำไปอุ่น
อืมแล้ว
อ่า
พ่อแม่พี่น้อง
กูจักสิกินยังบ่อุ่นเนาะ <laughs> หาใช้พวกไปอุ่น
ถามคนเลย
ใช้พวกไปอุ่นตับอันสมปลาปลาตอน
<laughs> กินท่า อืม
แน่นอน มะหมู ถือมา สองสามแตะบ่ จะเฉียบอยู่เฉียบไปพี่น้อง
ข้าวหรือยัง
พี่น้องกินข้าวต้มนะเว้ย ก่อนมันไง แจ่วเนี่ยก็จะบอกออกจากกระป๋อนี่มันอัดมันจะโมแหง แจ่วปลาแดก เวลาเขากินแต่เขาเอาอัดไปมันบ่แห้งนะ รนก็ได้นะเอาข้าวเย็นไป ก่อนนะกันเขาบอกใส่ถ้วยมันแห้งไว้ บ่อยากให้มันเงินเนาะแห้ง ยังบ่มีเวลาเฮ็ดกินนะพี่น้อง ยังมาเฮ็ดแบบนี้ไว้แจ่วหลายๆอยู่ ปิ้งชิ้นแห้งแล้วก็ ไปกินกับอัน เจียวเหนียวพอ
สิตัว
อันนี้มันเผ็ดเพิ่นใส่ซ้ำหน่อยเพิ่น เราเพิ่นยังบ่กินเผ็ด ด่าบ่ได้พี่น้องเนี่ย กินข้าวต้องกินน้ำก้อนแค้นเขา
เอาต้องกินฮ้อนๆส้มป่าจังแซ่บอ่ะผักบัวใหญ่แกวัด
แช่ กินเนี่ยเจ้าค่ะบ่ใส่กระป๋องสีมันอัดสบายเข้าตู้เย็น
คนอยู่เมืองนอกต้องกินแบบนี้แหละ
เพราะว่าถ้ามันมีอัดอัดแล้วก็เข้าตู้เย็นเลยแซ่บได้สมปลานะ
ไปลาไปการสบาย
ข่อยกินบ่ยากมีหยังก็กินกินข้าวผักบัวต้องสุกผักสมปลามันเผ็ดนะ
บ่เผ็ดกินกับข้าวบ่เผ็ด
ปืนนั่นเอานี่ไปลำเนาะ
อ้าวเอานี่ก็พอแล้ว
มันเผ็ด
มันบ่เผ็ดจำมึง
กินไปให้ชอบทำตอนเนาะ
มันกินกับข้าว
อืม
มันบ่เผ็ดเนาะ
ขนาดบ่กินเผ็ดอยู่แล้ว <laughs> เป่า
เป่าเข้าในมือ
มันก็เรียกเป่าเป่าผักบัว
<laughs> เป่ายังผมบัวบ่ได้เผ็ดบ่ได้ฮ้อนเลย <laughs>
แต่อยากกินหอนคนบ่อยากกินหอนได้คนจะลวกปากลวกคอ
กินอาหารบ้านๆเฮาพ่อแม่พี่น้อง
จะแค่จะแค่บนนั้น
ฮะ
แก้วจะแค่บนนั้นอืมเสียงก็ซื้อมาอย่างตุดอก
อืม
ขณะกินข้าวกินอันข้าวต้มงอบักใหญ่นั่นก็ดูบ่อยากปานใดอืมกินบ่เป็นตาแซ่บแม่นอยู่ก็กินข้าวต้มน่ะเด้มาจากการกินข้าวต้มมีข้าวต้มมาห่อไว้ข้าวต้มในบักถั่วพี่น้อง
แซ่บเด้แต่ว่าขน้อยยังไอยังกินบ่ได้กินมื้อน่ะโว้ยใส่กระตอกกระตอกกระตอก
<laughs> สิกินเบิดปลาเพิ่นน่ะยังสิห่อ
อืม
<laughs> ลูกสาวก็เอาเมื่อหาห่ออีหลานมันก็มักพอมา <laughs> มานี่ก็กินอยู่หมด <laughs> แม่อุ่นไว้ก็กิน
<laughs> เนี่ยมันแซ่บเลยห่อใส่ในหมึกถั่วหน่อยเนาะ
เลย ห่อซ้ำแคนนี่ห่อหนึ่งห่อหนึ่งเลยห่อหน่อยได้ห่อกินเองพวกนี้ยันยันมันท่านอยู่เพิ่นไอแม่กับลูกก็ยังนำเบิดแล้วล่ะสิเลยมาห่อไว้อีกอยู่มีในบักถั่วดำเลย
อืม
ลูกมาจะได้ก็ว่าเฮาเอากินนั่นเองมักกิน
ก็น่าปั้นใบเตย
มันหลายอย่าง
ต้องเอาน้ำมันมาใช่
ไม่แน่นะขวดสนามกะทิ <laughs> มามันเสียเสียไปเตยได้มันชิ้นที่ไม่รู้มีได้ทำมาเขาเลยเนาะทั้งมาตีกะทิเสียกับใบเตยค่ะ
นั่นก็ได้
เจ้าอะไร คนอยากได้สีดอกอัญชันก็ก็มีอยู่อัญชันกัน
อืมฟังไหม
แซ่บพี่น้องใช้เสือโผล่มากเลย <laughs> เบิดเอาเหอะนี่
อืมยังอ๋อหงายห่อเลย
ซื้อมาเป็นหาหกสิบพวงไงบ้าง
อืมเข้าไปบ่
ห่อหนึ่งสามดอลลาร์
อยู่ไกลก็ซื้อมาหลายพ่อแม่พี่น้องเพราะเราบ่ได้สู้ไปเนาะโดนๆก็ไปทีหนึ่งนี่ไปก็ชั่วโมงปลายมัน
กินข้าวแซ่บแซ่บสองคนกินข้าวนี่บ่ได้บ่ได้กลุ่มเดือนได้พี่น้องสอบหนึ่งนะสอบหาสิบข้าวนี่บ่ได้กลุ่มเดือนเลย
ข้าวมันแห้งอ่อนดีเนาะกินก็แซ่บ
<laughs> บางคนก็เป็นเป็นท้ายเดือนเท่านี้เดือนหนึงก็บ่คุ้มจะเป็นนักกินอะไรกันแล้วก็สองคนกินข้าวกินแต่ข้าวได้บ่ได้กินหยังอันอื่นก็บ่สู่เฮ็ดกินบ่อยากกินอันอื่น
นี่กินหมดแล้วหมดแล้วคือข้าว
ข้าวปุ้นข้าวปาดก็บ่ได้เฮ็ดกินมาเฮือนน่ะกินตลอดจะไม่กินหยังก็อย่าอืมถืออะไรไปโน่
ของกินมีทุกมุม <laughs> ป่านนี้ยังให้จ่อยพ่อแม่พี่น้อง
อ้วนใช่ไหมอ้วนคนทำงานจอยบ่ได้หรอกพี่น้องมันสิจอยได้กินตลอดดอกคูเบก
กินไปการให้กินดุกินทุกเบรกเลย
ยามมื้อเช้ากินมื้อหนึ่งสี่สี่คาบมื้อหนึ่งยามมื้อเช้าอีกคาบหนึ่งแปดโมงอีกคาบหนึ่งสิบเอ็ดโมงอีกคาบหนึ่งมื้อแรกนี่อีกคาบหนึ่งพี่น้อง
กินอยู่เพื่อนบ่ได้สู้กินนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
เธอกินซองเทื่อ
ก็เทื่อเดียว
อืมเธอเทื่อเดียวแล้ว
ก็จะกินในไปการนะเฮาเฮ็ดเวียกแล้วมัน มันบ่ดีต่อสุขภาพเฮามื้อนี้ก็รู้สึกน้อยหนึ่งอยู่เด้อกินขนมใส่
โอ้ยอิ่มพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุขคนเด้อ
ค่ะ
อืม
อิ่มแล้วพี่น้อง นัดกันมาเฮานุ่งเสื้อขาว
อืมปันนัดกันเลยวะ
<laughs> โอเค พี่น้องกินได้แล้วล่ะบ่ได้อยากกินข้าวอยู่ดีมีแห้งเบิดสุกูสู่คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามพี่น้องทุกๆคนบ่ดุว่าร้านว่าพี่บ่าน้องบ่หมู่คู่ทั้งหลาย สบายดี